สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม ได้จัดกิจกรรมบัณฑิตแรงงานสามัคคีอาสาพัฒนาชุมชน เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา นางรภัสสา พานิกุล แรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยผู้แทนหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เจ้าหน้าที่ บัณฑิตแรงงาน อาสาสมัครแรงงาน อาสาสมัครสาธารณสุข กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมเก็บขยะบริเวณแนวป่าชายเลน โรงเรียนบ้านชูชี อันจะเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างประชาชนในพื้นที่ เครือข่ายด้านแรงงาน ในลักษณะกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เกิดการบูรณาการการทำงานในพื้นที่จังหวัด ระหว่างหน่วยงานภาครัฐและประชาชน เสริมสร้างความเข้มแข็ง ความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ณ แนวป่าชายเลน บริเวณโรงเรียนบ้านชูชี หมู่ที่ สี่ ตำบลบางจะเกร็ง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าสิบสอง คน ติดตามข่าวสารของสำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงครามได้ที่เว็บไซต์สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม Facebook YouTube TikTok และ ไลน์ Official สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม ยินดีเคียงข้าง ไขทุกข้อสงสัยด้านแรงงาน สวัสดีครับ